สมองสดใสสัมผัสเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สนุกสุขคิดพาจิตสร้างสรรค์ทำให้ดีได้ทุกวัน วันนี้เสนอตอนเล่นฝาขวดก็ฉลาดได้ โอ้โห ที่นี่มีขวดพลาสติกใช้แล้วเยอะจัง แต่เอ๊ะไม่เห็นมีฝาเลย หายไปไหนหมดนา
พี่ปอปามองหาอะไรเหรอ
ก็มองหาฝาขวดพลาสติกไง เอาไปทิ้งที่ไหนกันจ๊ะ
ไม่ได้ทิ้ง พี่ปอปาไปดูกัน นี่ไงครับ ฝาขวดน้ำอยู่ที่นี่หมดเลย
ว้าว ฝาขวดเยอะจัง มีหลายสีด้วย เก็บไว้ทำอะไรหรอ
ฝาขวดนำมาเป็นของเล่นทำให้เด็กฉลาดได้จ้ะ เด็กๆลองดูสิคะว่าฝาขวดน้ำเรามีกี่สี
1 2 3 4 5 6 7 7
แล้วมีสีอะไรบ้างคะ
สีเขียวค่ะ สีขาวค่ะ สีฟ้าครับ สีเขียวอ่อนครับ สีส้มครับ
ให้เด็กๆนำฝาขวดน้ำที่มีสีและขนาดเดียวกันใส่ตะกร้าแล้วนำไปวางเรียงบนกระดานให้เต็มค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ไหนเด็กๆลองนับสิคะว่าบนกระดานมีฝาขวดน้ำทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ
1 2 3
ได้ฝึกพื้นฐานคณิตศาสตร์อีกแล้ว
7 8 9 10
ของพรีมมีกี่ฝาคะ
70 ฝาค่ะ
ของหนูมี54ฝาค่ะ
70 ฝาครับ 70 ฝาครับ
ของใครน้อยที่สุดเอ่ย
ของนาเดีย
น้องพรีนลองนับดูสิคะว่าแนวนอนของน้องพรีนมีกี่ฝา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กี่ฝาคะ
10 ฝาครับ
ของนาเดียล่ะคะแนวนอนมีกี่ฝาคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ฝาค่ะ
รู้ไหมคะว่าทำไมของนาเดียน้อยที่สุด
เพราะฝาใหญ่
เพราะว่าฝาของนาเดียมีขนาดใหญ่กว่าของพวกเพื่อนๆจึงทำให้กินพื้นที่มากกว่าค่ะ ต่อไปให้เด็กๆใช้ฝาขวดน้ำสองสีมาเรียงสลับกันจนเต็มค่ะ
วางฝาขวดให้เต็มกระดาน แล วนับกันว่าได้เท่าไหร่ แนวตั้งแนวนอนจดไว้
คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆเรียงฝาให้เกิดลวดลายตามจินตนาการ
ลองคละสีให้สลับกัน แล้วนับกันดูอีกครั้ง แต่ละสีนับได้เท่าไหร่ เรียงฟ้าเป็นรูปทรงดัง
น้องครีมทำเป็นรูปอะไรจ๊ะ
แปลงผักค่ะ
ใจ หกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม
ของหนูเป็นรูปสวนดอกไม้ค่ะ
ของผมเป็นสนามฟุตบอลครับ
ของโกมินล่ะ เป็นรูปอะไรครับ
เป็นรูปปีกผีเสื้อครับ
ของผมเป็นตู้ปลาครับ
ยอดไปเลย แค่ฝาขวดน้ำก็สอนให้เด็กนับเลขและสร้างจินตนาการได้ด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากจะทำให้เด็กๆเก่งแล้ว ยังทำให้เด็กรู้จักแยกกลุ่มและรวมกลุ่มได้อีกด้วยค่ะ
ทุกสิ่งรอบตัวสอนคณิตศาสตร์ได้ ตั้งแต่กระดาษ ปากกา ดินสอสี ของเล่น อยู่ที่ผู้ใหญ่มีแนวคิดว่าจะสอนตัวเลขไว้ในใจ และชวนให้เด็กคิด ทำ เพื่อเรียนรู้ในแนวคิดนั้นๆ เพราะสมองและจิตใจของเด็กเปลี่ยนแปลงและมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม 1 2 3 ฝึกสมองเด็ก แม้ยังเล็กก็คิดเป็น เล่นฝาขวดก็ฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
ป.ปลาตากลม